อยากฮู้จักกัน อ้ายเอ๋ย หัวใจน้องหวั่น ฮู้โตฟังชันบ่พอ เว้ากะเว้าหนอ อายคนผู้หล่อ ให้เห็น ฟ้าเฮ็ดบาปคัก เฮ็ดให้ความฮักไก่ขากระดอ อายลาวเฮ็ดรูปให้อีหล่า เฮ็ดสวนเฮ็ดหัว เพิ่นพอยอ บ่เป็นตาอายคือต่อ บ่อยากหาฮักอายลง ย้านอายอายคนสร้างมาลงสน แนมกาเป็นห้องฮักกันไทบ้านกะคง บ่พื้นบ่บอกว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุย มือบ่แปะตม เป็นแฟนอายคงบ่สม ว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องกะจังเห็น บ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อก บ่ให้น้องออกไปฮักผู้ใด ฟ้าเขียนมาแล้วให้เป็นผู้สาว เฝ้านาเฝ้าไฮ่ บ่ได้กินดอกลาบไก่ พอหากินได้ แต่ผักกะเดาขมขม
โอ้โห มาอีกแล้วโตหนึ่ง ผีตัวไหน สิงให้ใส่สุดนี่
นี่เด้เจ้าของรูป เจ้าของผู้เฮ็ดรูปมาให้
ครับ นี่ครับ
ย้านอายอาย
ติดตามอีหล่าตลอดครับ
แนมกาเป็นห้องฮักกันไทบ้านก็คง
งามบ่พี่น้อง งาม งาม
ว่าน้อง
ดีใจนะเพิ่นไปรับรางวัลรุ่นเดียวกัน
ผู้สาวงามงามแก้ม
พ่อเพิ่นเว้านะ หายน้ำแม่
จ้า
ตาออกครับ
เป็นแฟนอายคงบ่สม ว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็น บ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อก บ่ให้น้องออกไปฮักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาว เฝ้านาเฝ้าไฮ่ บ่ได้กินดอ ลาบไก่พอหากินได้ แต่ผักกระเดาลูกขมๆน้องนี่มีแค่หัวใจเลือกเอาซา น้องบ่สมอายดอก
อุ๋งอิง อุ๋งอิงมานี่อุ๋งอิง
ขอบคุณค่ะนะคะ
ปาดอีหลานเนาะ
เสียงดีบ่พอ
น้องอุ๋งอิงมาเสียงดีแต่ลูก
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
อย่ามา
อุ๋งอิงสักแตกหลายพวดโบราณ
ว้าย
โอ้ย
พูดอุ๋งอิงไง
เอา
อันนี้อุกอัง
อันนี้บ่แม่นอุ๋งอิง
ที่
เอออันนี้อันนึงอีก
อันนี้แม่นยัง
อุกอัง
โอ้ยอันนี้บ่แม่นอุกอังดอกเบิ่งแล้ว
แม่น อุกอังกับบ่แม่น
อ้วนอ้วน
บ่แม่น อึงลึง สั่งให้ถามจักบาทเนี่ยถอดสองคนเนี่ย
บ่ให้
ถามเนี่ย
บ่ให้ถามลูก
ถามเนี่ยเด้อ
จ้า
เป็นได้เขาสากลูกหลานเอามาให้แซ่บบ่
เหยียบปากมาเลย
เตะแขวฟงเด้
ว่าท่านได้ใต้อยู่ จังหลักเพิ่งเป็นตะกินเขาสากดีดี
มึงได้เข้าเจ้าเอิดแววบ่
บ่ข้าเจ้า
วะ
จังมาจะได้นอนนี่ก็ได้
จะแม่นมึงจะเป็นแต่งโตคือซะเด้อ
คือหยัง
แต่งตัวยางออกมากวนผู้เดียวกัน
ผู้ใด
โจอยู่มันหิน
จะมาต่อ มันบ่ได้เสี่ยวหนึ่งของบอสกูเลยอะนะ
ใส่
เนี่ย
โอ้ยวันนี้หลอกบัวเด้อ
บ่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  จะได้
เดี๋ยว น่าจะได้จะมาคือจังเสียงรถไทยเหยียบมาเถอะ
เดี๋ยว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 กูยังสิว่าหยังฟังก่อน
เอาว่าเล่นมึงดูเล่นเป็นแต่ได้หัวบ่เล่นนั่นน่ะ
จ้ะ
<laughs>
สิทวงหยังทวงเลยลูก ทวงเลยไม่ต้องเกรงใจทวงเลย
เอาย่างไปท่วงดู
ไปทวง
อุ้ยหนูบ่กล้า
ระวังเด้อย่างไปใกล้ๆชิวมันติดใส่เด้อ นี่ย่างมาใกล้ลูกกู
ฉีดยาไปแล้วเว้ย
ก็สิดราม่าอีกมึงยากเด้
คิวอีหยังก็เป็นแนวนั้นนะ
เป็นไงลูก
เอาหัวจะไปสู
อุ้ย
มิดจัดนี่แหละเขาเอิ้นว่าตลกมุกแปลก
ใช่โมเมน
นะ
เขาถามคิวซึ่งเขาบอกเด่นตลก
เออ
เออ
เอาแนะนำตัวบอกคำมึง
สวัสดีครับผมน้องงอน้อยครับ
มันมายังก่อน
บอกแห้งบอกแห้ง
ค่ะ
สวัสดีครับผมน้องงอน้อยครับ
เป็นกิ๊กเสียง
อันนี้น้องยังนี่อันนี้น้องยังนี่
สวัสดีค่ะน้องหลอดค่ะ
โอ๊ย จะมาน้องทอง
เอาน้องพ่อมึงแม่
อันนี้น้องยังนี่
สวัสดีค่ะน้องดาวหวานเพชรบ้านแพงค่ะ
โอ๊ยอย่าเอา
ไอ้หยังคือว่าอะไร
น้องตะวันตันครึ่ง
โอ้ยน้องดาวหวานตันเครื่องเพชรบ้านแพงค่ะ
เออ สวัสดีจ้า น้องเวอร์ยมลินยางลงสาจ้า
ถามแน่
ก็แม่นเอาคือเนาะ
ผู้ใดถามมึง
บอกคนซื่อๆนี่ล่ะ
เอาเอิ้นพี่เอิ้นน้องเขามาทั้ง
ก็จะได้อีหลาลองเพลงมาตั้งแต่แล้วอยู่
เอาจังติ
ให้อีหลาลองเพลงแล้วก่อนแม่
เอาบอก
แต่เก่าขึ้นมาเนี่ยมันได้เป็น500เป็นพันเลยเด้มื้อนี้มันเป็นอะไรโคตรขี้ทีติเหอจังใด แต่เก่าเนี่ยมันได้เป็นพันแล้ว
บ่แมน มันกำลังพิจารณาอยู่ เฮ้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 
ปวดหัวกินยาเดียวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไรปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อยแต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาค้ำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้เอ้ยปวดตรงนี้เอ้ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้เอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่โอ้ยเจ็บตรงนี้เอ้ยปวดตรงนี้เอ้ยเจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้เอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่โอ้ยกดจุดให้น้องแน่ เฮ้ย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  อายเอ้ยเจ็บบ่งใดสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจให้จังใดบ่ฮู้ น้ออายจ้า อายเอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายคำเบิ่งเจ็บทั้งทั้งทั้งเจ็บทั้งใจ ต้องเฮ็ดแนวใด
โสโพธี